วันนี้เอวาและทีมงาน mymatenate มาเล่นซ่อนแอบที่ค่ายลูกเสือจังหวัดโคราช ในครั้งนี้เอวาและจูนจะเป็นคนแอบ และทีมหาก็คือทีมลูกเสือ 7 คน มาดูกันว่าทีมเนตรนารีหรือว่าทีมลูกเสือใครจะเป็นคนชนะ และใครที่หาไม่เจอสักคนจะต้องโดนทำโทษที่ตกน้ำอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava ให้ถึง 2 ล้าน sub เพราะถ้าถึง 2 ล้าน sub แล้วเราจะจัด Neighbor Tour ที่เอวาพี่เนทและทีม mymatenate จะไปทุกที่ทั่วทุกภาคในประเทศไทย ตอนนี้นะคะ ได้เวลาที่เอวากับจูนจะไปหาที่แอบแล้ว
เราเป็นหญิง2กับผู้ชายอีกประมาณ 7-8 คน
ก็คือง่ายๆคือลูกเสือ versus เนตรนารีนะคะ
บอกเลยคู่เนทกับบอลชนะแน่
วิ่งตาเหลือกวันนี้
ทีมนี้วิ่งเป็นไหม
เราวิ่งมาเขากิ้งเอา
ทีมเรา3คนแข่งท้าแข่งเปล่า
ไม่รู้ผู้ทีสัว
ไอ้ปาก
ไม่มีที่แอบเลยอ่ะดูดิมันโล่งมากค่ะทุกคนแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีใครไม่มีเหมือนกล่องที่แบบจะไปอยู่ข้างหลังหรือแอบหรือเข้าไปข้างในได้เลยอ่ะ
กติกาใครชนะคือยังไง
ต้องเจอผู้หญิง
แล้วถ้าเกิดเจอคนละคนฝั่งนู้นแพ้เลยนะ
ฝั่งนู้นแพ้
เดี๋ยวเราไม่ได้ตัดเราไม่ได้ตัด
ไม่เราตกลงแทนทีมนั้นด้วย
ใช่
ถ้าเจอ
จูนถ้าแอบหลังรถเนี่ยอุ้ย เรื่องนี้น่าสนใจเนี่ยดูให้ช่างกล้องดู
น่ากลัวมากไม่ไหวเปลี่ยนที่
จะอ้วก
อันนี้น่าสนใจมันเป็นเรือมันมีห้องนี่เดี๋ยวเขา
อุ้ยเป็นเรือจริงเราเพิ่งเห็นปิดเหรอ
เปลี่ยนที่
ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะจูนเราว่าเราต้องแยกกันแล้วแหละจูนสู้ๆ
เราจะไม่
ทีมผู้หญิงเราต้องไม่ยอมเจอโอเคค่ะทุกคนพร้อมอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Sunflowava ด้วยนะ
บ๊ายบาย
ไปจูนแล้วเจอกัน
จูนกับเอวาแยกกันแล้วนะเพราะว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วเราเดินหาสถานที่กันนานพอสมควร
ต้องรีบทำเวลาต้องไปดูข้างหลัง
นี่จูนคิดว่าจูนจะแอบใต้นี้ ตอนนี้จูนได้ที่แอบแล้ว
เราเข้ามาแล้วทุกคนโอเคที่แอบเป็นแบบนี้นะคะแต่เราไม่ได้โกงนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าให้เข้าได้ทุกห้องที่เปิดได้แล้วห้องนี้เปิดได้ มีใยแมงมุมเยอะมากเลยค่ะทุกคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนแฟนคลับที่น่ารักของเอวาทุกคนเอวาทำได้
โอเคพร้อมแล้ว
ไปดิรถ เราบอกไม่วิ่ง
เห็นไหมบอกว่าจะใช้สมองแล้วเขาจะวิ่ง
ครึ่งชั่วโมงใช้สมองแต่ถ้าเขาเจอก่อนก็จบ
เขาใช้สมองเล่น
สมองไม่มี
ตามที่พี่คิดไง
ผมว่าเขาต้องแอบที่ไกลจากจุดเริ่มต้น
ไกลที่สุดคืออันตรายน้อยที่สุด
แต่ตรงนั้นน่ะถ้าเขาเห็นน่ะ ฝุ่นเยอะมาก
เอวาและจูนทั้งสองคนไม่ชอบแมลง แล้วเราอยู่ค่ายลูกเสือถ้าเขาอยู่แบบสนามหญ้า
มีแมลง
ทุกคนดู โอ้ my god กองทัพมด ต้องอยู่ที่นี่อีกเกือบ40 นาที
โอ้เราหาเจอยากทุกคนเดินวนไปวนมาหลายรอบเนี่ยแต่ผมว่าจูนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมันดูแปลกๆครับ
หายากพี่ชับ ในนี้ท่าจะไม่มีมันลึกลับซับซ้อนมากเลยในเนี้ย
พี่ชาบอยู่ใจใกล้จูนมากๆแต่ไปไหนแล้วไม่รู้เสียงเงียบแบบ
จบเกมตอนบ่าย 2 โมงตอนนี้บ่ายโมง 28เพราะฉะนั้นอีก32 นาที
จูนไม่กล้าพูดดังเพราะว่าเสียงมันสะท้อนมันเป็นใต้เรือไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
เราไปดูทุ่งบัว ทิ้งพี่ช้าไปก่อน
เขาจะลงทุนขนาดนั้นเลย
เฮ้ยไม่แน่นะเดี๋ยวทุกคนทุ่งบัวในนี้ก็เป็นไปได้นะ
ผู้หญิงสองคนใส่ชุดเล่นนารีไหมครับ ไม่มีเลยครับ
มีหรือเปล่าในห้องน้ำก็ไม่แน่ใจ ไม่น่าอยู่ในนี้ถ้าอยู่คือโอเคโชคดีของจูนไป
เขาไม่น่าเจอแน่ๆนี่เอาว่าปิดดีมากนะคะปิดทุกมุมเลย โอเค
มีไหมบอล ไม่มีอันนี้แหละแมลงอันนี้มีแมงมุมไม่ได้เลยเดี๋ยวไปทำพี่เขาไหม
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนี้ทุกคนเราคาดหวังว่าน่าจะเจอ ไม่น้องจูนกับน้องเอวา เฮ้ยมันได้นะตรงเนี้ย มืดเลย ถังนี้มีไหม
พี่อย่าไปเปิดตัวซั่ว
เฮ้ยชิบหาย
จูนหวังว่าเราจะเป็นหญิงสองคนที่ชนะไม่มีใครเจอให้ได้
ดูข้างในดูข้างใน ไม่มีโอเค เรามาเช็คใต้หลังคา
โอเคทุกคนอยู่ในแคมป์อันนี้ประตูเปิดได้เปล่าเนี่ยเฮ้ยเปิดได้นะ ไม่น่าจะมีอันไหนเข้าได้แต่เดินเช็คให้ดีๆผม ไม่อยากพลาดต้องเจอก่อนเดี๋ยวจะโดนลงโทษ
นี่เปิดได้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยที่บ้านไม่มีพ่อมาดี จูนสามารถแอบไปที่พวกนี้ได้นะจูนสามารถแอบไปที่พวกนี้ได้นะ ผ้าพันคอ
โน่ มาเขาเจอเอวาเจอได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
เจอเหรอ
เฮ้ยเหมือนเขาเจอแล้วนะ
บอกแล้วว่าใช้สมอง
ไม่เห็นใช้อะไรเลยพี่ก็ไม่ใช้อะไรเลย
เจอได้ไงไม่แฟร์
ผมกำลังจะเดินไปเช็คอีกที่หนึ่งเลย
รู้ยังว่า King of ซ่อนแอบมันคือใคร
โอ้โหเดียวครับผม
ไม่เอา
ไม่เอาอะไร
มันเร็วเกินไปอ่ะ
ไม่เอาอะไร
เมื่อกี้เอวาอยู่ที่ไหน
แอบอยู่ในนี้ข้างหลังนี้แล้วก็นี่ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าหนูว่าคิดว่าประตูมันล็อกแล้วเพราะมันมีประตูนี้เปิดแค่อันเดียวแล้วหนูคิดว่าไม่มีใครเข้ามาจูเนียร์ยังพูดเลยว่า ไม่มีใครเข้ามาในนี้แน่ๆ
แต่ทางหน้าต่าง
หนูเข้ามาทางหน้าต่างไม่ได้เข้ามาทางนี้เอาเข้ามาทางประตูเหรอ
ใช่ นี่เปิดได้
ได้ประตูเปิดได้นี่ไงเปิดได้ด้วย
ในจูนบอกว่าล็อกหมดแล้วไง ขอโทษนะคะทุกคนรอบนี้โดนเจอเร็วมากเลยอ่ะเสียใจ
โอ้โห
โอ้ถ้าแอบได้คือเก่งมาก
เฮ้ยมีไหม ไม่มีโล่งๆทุกคน
นี่เอวาคุยกับจูนนะตอนนี้จูนแอบอยู่ดูจูนบอกว่าจูนล็อกหมดแล้ว3บานเลย แล้วทำไมมันถึงเปิดได้เราเช็คแล้วจริงๆให้จูนเช็คว่าล็อกแล้วเพราะถ้าสมมติเอวารู้ประตูข้างหน้ามันเปิดได้เอวาไม่มีทางแอบในนั้นแน่นอนขอโทษด้วยนะคะที่บางคนอาจจะดูแล้วไม่จุใจเพราะอันนี้จบเร็วมากๆจริงๆเอวาคิดว่าที่แอบนั้นมันโหดแล้วจูนกับจูเนียร์ก็คิดว่าโหด แต่มันโหดไม่พอเราประมาทเกินไปนะคะทุกคน วันหลังต้องเช็คให้ดีกว่านี้
อันนี้เป็นลานแบบลานประชุมอะไรเงี้ย
อันนี้มันต้องเล่นดีแล้วเดี๋ยวผมตีกลองให้ไม่ต้องห่วง
จูนได้ยินเสียงคนตีกลอง แสดงว่าพวกเขากำลังเดินผ่านข้ามสะพานมาตรงที่พี่เขากำลังตัดหญ้าอยู่
5 นาทีสุดท้ายให้คำใบ้
เดี๋ยว5 นาทีสุดท้ายให้คำใบ้
ไม่ขอ
งั้นรอเลยงั้นรอเลย
รอเลยเอ้า
เขาน่าจะแอบอยู่ตามเคาน์เตอร์มันมีแบบโต๊ะกลมๆอยู่ในตู้ถ้าหาไม่เจอนี่น้องจูนมีโอกาสน็อกอยู่ในนี้
ใบให้อันนึงเขาถ้าหนูตะโกนอย่างเงี้ยเขาได้ยินพูดอย่างงี้เขาได้ยินเลย เสียงเท่านี้จูนได้ยิน เขาก็อยู่แต่ในน้ำอยู่นั่นเลย
โอเคบอลครับเรามีเวลาไม่มากเราเช็คข้างล่างไหม
พี่ดูข้างล่าง เพื่อช่วงที่อยู่ข้างล่าง
คือแบบถ้าเขาเข้านะคือโคตรเทพเลยมันไม่มีอะไรข้างล่าง อ่ะจังมันเข้าไปเถอะ ไม่อยู่100%
ทุกคนพี่เนทไปทางที่จูนอยู่แล้ว แต่ยังไกลอยู่ดี <laughs> แต่ว่าถูกทางอันนี้คือแบบคนละโยกเลยนะ ไปปั่นดีไหมเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขาเจอ ไม่ ทำไมเดินกลับอ่ะ
ทำไม record มาล่ะ
ฮะ ไม่ก็ถ่ายตามตลอดอยู่แล้ว ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่จริงๆ ไปแล้ว
โอ้ยไม่ใหญ่มากเลยเนี่ยมันรองรับคนได้กี่คนวะเนี่ย
ประมาณ180,000
180,000 คน 180,000อะไรอ่ะ
หนูมันเหลือ5 นาทีขอคำใบ้หน่อย
คำใบ้คือ สีน้ำเงิน
บู
บูอะไร
ก็บูสีน้ำเงินไงบูสีน้ำเงินไง
เหลือเวลาอีก 5 นาทีสุดท้าย มาดูกันว่าทีมลูกเสือจะหาเจอหรือไม่ แล้วทีมเนตรนารีจะชนะหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้เอวาและจูนด้วยนะ
ถัง
เมื่อกี้เขาบอกอยู่ทางนี้เมื่อกี้เขาบอกอยู่ทางนี้ ถังน้ำเงินถังน้ำเงิน
ไม่ในถังนั้นน่ะในดงนู้น
ว่าให้คำใบ้ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่คิดว่าน่าจะเจอถ้าให้คำใบ้
สีน้ำเงินบอลสีน้ำเงินเช็คถังเช็คถัง
ไอ้พี่กอล์ฟวิ่งดิ มานี่ พี่มานี่
นิดเดียวจูนจะเป็นผู้ชนะ ทีมเนตรนารีจะชนะ
คนเช็คฝั่งนี้ เราเช็คไว้ รถไหม
ไกลเกินไปทุกคน ไม่มีคนสนใจพี่กอล์ฟ
เดี๋ยวไม่ต้องไป
จุน
ทุกคนดูรีบทุกคนดู
อันนี้เรามาจุดสตาร์ทครับทุกคน มาที่จุดสตาร์ทก็ไม่น่ามีน้องโจรแถวนี้นะ
อย่าเปิดไม่ได้
เห็นไหมแล้วหนูไม่ได้โกงด้วยนะหนูอุตส่าห์บอกพี่เนทแล้วว่ามันไกลเกินไป ปัญหาตอนนี้นะคะพี่ชับกับพี่วิทย์อยู่ไหนก็ไม่รู้
ทีมพี่จะถีบเน็ตหรือว่าจะให้ทีมเบียวถีบเน็ต
ทีมพี่ชนะเหรอ
ก็เราชนะไง
ตั้งหลายรอบแล้วนี่ไงให้ก๊อฟถีบด่า
ให้ก๊อฟถีบให้ก๊อฟถีบด้วย
1 2 ไม่ใช่เอาเฉลยที่เนท
ก็คือก่อนเราเริ่มเราก็คุยกันว่าถ้าทีมนั้นเจอหนึ่งและทีมนี้เจอหนึ่งก็ทีมสุดท้ายก็ต้องโดน
กติกาใครชนะคือยังไง
ต้องเจอผู้หญิง
แล้วถ้าเกิดเจอคนละคนฝั่งนู้นแพ้เลยนะ
ฝั่งนู้นแพ้ทีมนั้นเจอเอวาทีมเราเจอจูน
พี่วินมานะทั้งดูแลพี่ชาร์ปเป็นคนขับรถเป็นทุกอย่างแล้วยังต้องมาโดนทำร้าย
ใช่โดนทำโทษแทนพี่ชาร์ปอีก
ตามข้อตกลงมันยุติธรรมมันต้องทำ เอามา
โอ้ยผมลงไม่ได้
มายก
ผมเสียสละเปียกคนเดียวให้พี่ชาร์ปครับ
เอาอ่ะ ขอบคุณเขานะ
แล้วในช่อง mymatenate ถ้าแพ้อีกคุณต้องโดนนะ
ไม่มีข้ออ้างนะ
โอเคเอวาจะต้องถีบครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แชร์ คอมเมนต์ให้ช่องเอวาช่องพีเนและทุกช่องในทีมงานเลยนะคะ I love you big much บ๊ายบาย ช่วงเอวา Share Time ปิ๊งปิ๊งปิ๊งใครตั้งใจทำดีอย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบไม่เข้าใจ ดังนั้นดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเรา แต่อยู่ที่เราเองทั้งหมด เรารู้เองก็เพียงพอแล้วคำสอนจากหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย